มาฝั่งนี้ ไม่เหลือเลย สวัสดีค่ะ พบกับอิงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะอิงก็อยู่ในตัวอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อนๆ คือวันนี้ค่ะอิงจะไปกางเต็นท์ที่ ลานกางเต็นท์ชื่อมอเดาะโข่ ไม่ทราบว่าอิงเรียกถูกไหมนะคะ ถ้าเรียกไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ใหม่เพราะว่าแต่ก่อนนะคะรู้สึกว่าน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกับ พี่ที่ทำ ปอกุเดย์ค่ะก็เป็นจุดชมวิวจุดกางเต็นท์ที่ว่าแบบสวยมากๆ แล้วก็มีทะเลหมอกสวยมากๆ เดี๋ยวอิงก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะสวย แบบว่ามันจะตรงปกไหม เดี๋ยวลองไปดูกันอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆนะ ไปค่ะ ออกเดินทางกันเลย ไป ตอนนี้นะคะอิงก็มาแวะแม่น้ำออกคูนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงไป ลงไปข้างล่าง
เพื่อนๆที่ผ่านมาทางแม่แจ่มหรือจะมากางเต็นท์ตามอิงนะคะ สามารถแวะมานั่งเล่นพักรถหรือว่าแวะทานอาหารที่นี่ได้นะคะ บรรยากาศเงียบสงบแล้วก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญน้ำใสมากๆ ถ้าหน้าร้อนนี่อยากลงไปเล่นเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนาวมากๆ น่าจะสดชื่นน่าดูค่ะ อย่าลืมแวะมากันนะคะ
หรือสัตว์เลี้ยงลงไปในน้ำ ห้ามใส่ชุดว่ายน้ำยกเว้น
ระหว่างทางอิงเจอหมาแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งค่ะ น่าสงสารมากๆ ตัวผอมแห้ง คงไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้ว ด้วยความที่ว่าทางค่ะแคบแล้วก็เป็นเชิงเขา อิงก็ต้องรีบให้อาหารเม็ดที่ติดรถมา แล้วก็น้ำแก้กระหาย คงช่วยได้เท่านี้ค่ะ ใครที่ขับรถผ่านมาทางนี้นะคะ ถ้าเห็นน้องก็ฝากให้อาหารหน่อยนะคะ และสุดท้ายนะคะ อิงก็ขอให้น้องได้กินอิ่มนอนหลับ แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วยเถิดสาธุ
ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึง จุดนัดพบแล้วนะคะเขาให้ปักหมุดไปที่โรงเรียนบ้านแม่ซานะคะเพื่อนๆแต่ว่าทางแต่ระหว่างทางที่มาตลอดทางเลยค่ะเพื่อนๆทางดี เพียงแต่มันคดเคี้ยวแล้วก็ทางชันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆ ทางแบบคดเคี้ยวมากๆเลยอ่ะ ใช้ความเร็วไม่ได้เลยนะคะเพื่อนๆดูระหว่างทางค่ะวิวสวยมาก วิวสวยมากๆ โอ้ วิวแบบโอ้โหอลังมากเลยอ่ะ โอ้ย อือหือ โอ้ สวยมาก ส่วนมากคนที่นี่เขาทำไร่นะคะเพื่อนๆที่จะเห็นคือไร่ข้าวโพดนะคะ ถ้ามาหน้าฝนเนี่ยโหสงสัยคงจะสวยมากๆเลยอ่ะเพราะว่าตรงนี้มันจะเขียวเลยแหละ แต่นี่เรามาหน้าหนาวเนาะก็แห้งแล้ง เราก็มาลุ้นหมอกเอา ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะเพื่อนๆโรงเรียนเป็นจุดนัดพบแล้วเด้อ แต่แล้วยังไงอ่ะเราจะ ทำยังไงต่ออ่ะต้องทักไปเหรอ เดี๋ยวอิงติดต่อที่พักก่อนนะคะเพื่อนๆ เข้าไปเลย เดี๋ยวเราต้องตามพี่เขาไปนะคะน่าจะที่ลานกางเต็นท์ที่เนี่ยค่ะเพิ่งเพิ่งเปิดใหม่เนาะน่าจะยังไม่มีแมปหรอก โอเค
ทำไมเขามา
เราย้อนกลับมาทางเดิมนะเพื่อนๆ เออ แต่ก็น่าจะอีกแป๊บเดียวก็น่าจะถึงแล้วค่ะเดี๋ยวลุ้นกันว่ารถของเรานะคะขึ้นไปได้ไหม ถ้าขึ้นไม่ได้อิงก็ มันต้องขึ้นให้ได้เลยนะ เนาะ ตั้งใจจะมาแล้วอ่ะ ต้องขึ้นให้ได้เลย ตอนนี้ถึงทางเข้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ทางก็เป็นแบบอ่าทางดินนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่ารถเราจะไปได้หรือเปล่า โอเค โอ้ มันก็สลับกับ คอนกรีตอยู่นะนั่นน่ะ ไปฝั่งนู้นหน่อย อ่ะแล้วก็ ตรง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  ตรง ได้ไหม โอ้ย ต้องได้อะนะ โอ้ยเบา โอ้ย เสียวมาก <laughs> โอ้ยต้องไปฝั่งนู้นหน่อยนะไม่งั้นมันจะตกเหว โอ้ ไกลอยู่นะเนี่ย จุดหมายปลายทางเราอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยนะเนี่ย มันมีทางแยกนะเพื่อนๆ มาฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ โอเค ตรงมา โอ้ ยังไม่ถึงค่ะ ไปต่อ โอ้ย อืม น่าจะบนยอดนั้นแน่ๆเลยใช่ใช่ ใช่แล้วแหละ โอ้ยเหนื่อยมากวิ่งตะกี้ ตอนนี้นี่อิงมาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันมีสองทางอะค่ะ ซึ่ง ไม่รู้ว่าเอ่อจะต้อง มันสามารถเลือกได้ไหมแต่ถ้าทางนี้รถอิงขึ้นไม่ได้แน่นอนค่ะ ไม่ได้เลยอะเพราะเมื่อกี้คือขึ้นมาล้อมันฟรีอะค่ะ มันเป็นฝุ่นเยอะแล้วก็ทางนี้ถ้าทางนี้รถน่าจะขึ้นได้อยู่ ถ้าฝั่งนี้มีห้องน้ำก็คือ จะจะกางฝั่งนี้แหละแต่ถ้าไม่มีก็คงต้อง มากางฝั่งนี้แล้วก็ขนของเอาเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวอิงไปดูก่อนว่าเป็นยังไงนะ เพื่อนๆดูสภาพเท้าอิงค่ะ ไม่เหลือเลย ไม่เหลือสภาพ สรุปว่าขึ้นไม่ได้ทั้งสองฝั่งนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องขึ้นทางนี้นะ ฝุ่นเยอะมาก เราต้องขึ้นทางนี้นะคะเพื่อนๆ ใครที่จะมาดูคลิปนี้ให้จบนะคะเพื่อนๆ ดูให้จบเด้อใครที่เป็นรถเก๋งนะคะ ของอิงอ่ะไม่ได้โหลดต่ำนะคะเพื่อนๆรถเก๋งธรรมดาธรรมดานี่แหละ แต่ถ้าโหลดต่ำก็ มันก็แล้วแต่คนอะเนาะเพื่อนๆเนาะมันอยู่ที่ใจอะค่ะไม่ว่าอะไรก็ตาม ถ้าใจคนถึงก็ ที่ไหนก็ขึ้นได้หมดนะ ตอนนี้นะคะ อิงก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวอิงจะทำการกางเต็นท์เลยนะคะ เดี๋ยวดูวิวของเรานะ นี่ นี่คือจุดที่อิงจะกางเต็นท์นะคะเพื่อนๆ และแล้วเต็นท์เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยมากๆ และนี่ก็คือเต็นท์ของเรานะคะเพื่อนๆ อิงกางเองด้วย โหแบบต้องใช้ความพยายามมาก ดูวิวค่ะ โอ้โห สวยมาก วิวสวยมาก วิวสามร้อยหกสิบองศา เดี๋ยวตอนเช้าจะมีหมอกนะคะเพื่อนๆ เขาว่าจะมีทะเลหมอกทุกวันเนาะช่วงนี้ เดี๋ยวเราต้องลุ้นอีกทีว่าเราจะเจอไหม วันนี้ค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเลย เพลีย เวียนหัว หิวละ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิงไปล้างเนื้อล้างตัวหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกินหมูกระทะกันนะ นี่ขนาดว่าไฟเบามากนะ กินหมูกระทะกัน ทีกินคนเดียว สามสี่คำพอละ แล้วนี่ก็ใจร้ายมากเลย ไม่กินเลยเข้าไปข้างในแล้วปล่อยให้เราอยู่คนเดียวอะมอง แล้วก็แบบวังเวงก็วังเวง